97 ตรงๆ เลย
วันนี้ตำลาวพญาบึ้งใช่ไหม
แม่น ตำลาวพญาบึ้งเด้อพี่น้อง ตำลาวพญาบึ้ง
มื้อนี้
มื้อนี้
วันพุธ
พุธที่ 20
2 ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่ง
เออ
แซ่บแน่นอน
แซ่บแม่นบ่
แม่น
ตัวไหน
ไอ้ 341 314 นี่ล่ะพี่น้อง
ผู้ภาพมาจังซั่น
แม่น
แต่ว่าถ้าเขาเจ้าว่าถ้าพื้อกระดาษออก ถ้าแบกกระดาษออก แม่น แม่นบ่ แม่น อีหลีบ่
มื้อรอบนี้ให้เห็นเหมือนทั้งสามตัวเลย บ่มีตัวงุ่มเลย เออ
สิบ่มาสามตัวบ่
วาย บ่แน่แล้ว
134 สามตัวตัด โอ้ ตัดแต่บ่หลายหางเนาะ
เออ ก็ส่ำนั้นนึง
แต่งวดบ่หัน 97 ตรงๆ เลย
แม่น 97 ตรงๆ
มื้อนี้ละต้องแซ่บ
แซ่บ แซ่บ
เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เนาะ
นี่ 134 343
แม่น
41
นั่นล่ะ
ตำลาวมื้อนี้
ตำลาวมื้อนี้เอาไปแซ่บๆ เด้อพี่น้อง อยู่ในนี้ละ
ตำลาวข้ามโขง
แซ่บแท้แน่นอน
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง 134 ข้ามโขงเย็นนี้ เอาสิไปเที่ยวลาวละมื้อนี้